Super mega win วู้ฮู้ สะใจจริงๆรอบสุดท้ายขอหนักๆอีกรอบสุดท้าย โอ้โหเป็นไง เป็นไงครับรอบนี้ โอ้โหกำไรเห็นเห็นครับผม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันเช่นเคยครับ กระผมสายป่านพาปั่น วันนี้เราอยู่กันที่ค่าย PG เหมือนเดิมครับ
Okay.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันดี เกมไหนดีวะ นี่เลยน้องเหมียว เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นแบบซื้อ future ซื้อ free spin นั่นแหละครับ
Okay.
เราใช้ทุนวันนี้ 3,000 บาทแล้วเรามาดูกันว่าเราจะบวกเท่าไหร่ 12 บาท ใช้ค่าใช้จ่าย 900
Wow.
มาเรามาเริ่มกันเลย ไป มาแล้ว แถมหน่อยแถมหน่อย แถมไหมไม่แถมนะครับ เกมนี้นะครับ ทุกครั้งที่มีแมวออกมามันจะคูณ2ให้เราแบบนี้นะฮะ
Wow.
นี่เดี๋ยวคอยดูนะถ้ามีแมวมันออกมามันจะคูณ2ให้เราเรื่อยๆยิ่งแมวออกมามากก็ยิ่งคูณมาก นี่เห็นไหมเห็นไหมมาละเป็นคูณ4ละเห็นปะ มา สวย เรื่อยๆเรื่อยๆเอามาดิโบนัสแถมหน่อย มา โอ้ยไม่มานะครับ ได้ลุ้นอีกได้ลุ้นอีก มาหน่อยมาหน่อย ยังไง โอ้โหไม่แถมให้เลย นึกว่าจะแถมให้แล้ว เท่าไหร่เท่าไหร่ หมุนไป3รอบได้ทุนกลับมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ทำไมวันนี้มันแตกง่ายจังนี่ ครั้งแรกของวันได้ขนาดนี้เลยเหรอ มาอย่าเงียบอย่าเงียบคูณ8แล้ว อย่าเงียบอย่าเงียบมาหน่อย คูณ10ขอแบบจ่าๆสักลายหนึ่งมะ เรียบร้อยมาอีกมาอีก โหยดูแมวดิครับพี่น้อง
Wow.
รอบสุดท้ายแล้วยังไง โอ้ยไม่มา เดี๋ยวมาดูกันครับรอบแรกเรากำไรหรือขาดทุนโอ้เรียบร้อยครับผมเราขาดทุนประมาณ200กว่าบาทไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาใหม่เอาใหม่ วันนี้เรา ไม่กลัวอยู่แล้วมาแน่นอนผมคิดว่ายังไงก็มาแน่นอนวันนี้
Wow.
ต่อเนื่องครับผมไปกันเลย มาแถมอีก2ช่องเองแถมหน่อย เรียบร้อยแถมอีกแล้วครับผมแถมแล้วมาอีกแถมอีก โอ้ยรอบนี้เขาแถมให้อีก2 free spin นะครับ ไป คูณอีก4ไปซูชิแถว2ซูชิแถว2ไม่มานะครับ อ๋อ สวย ซูชิหนึ่งโอ้โหไม่มา โอ้โห อย่างสวย โอ้โห อะไรมันจะแจกขนาดนี้ มาแล้วนะครับ ไปไปไหลไป ไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปอีก Mega win แล้ว ไหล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  ยาวๆไปครับพี่น้อง super mega win วู้ฮู้ มาแล้วมาแล้ว เรายังเหลือตั้ง9 free spin นะคิดดูเลยครับพี่น้องแค่นี้ก็กำไรแค่ไหนแล้ว ที่เหลือคือกำไรจัดไป โอ้โห ดูดิครับพี่น้องแตกอีกแล้วไปไปไปไหลไปไหลไป มาอีกมาอีกเหลือตั้ง7 free spin ครับยังไงก็บวกแบบที่เหลือกำไรอ่ะกำไรเห็นเห็น7 free spin
Wow.
คูณ14แล้วนะครับตอนนี้16แล้ว มา อย่าเงียบอย่าเงียบ โอ้โห มาแล้ว โอ้แตกอีกแล้วครับผม ตอนนี้คูณ20แล้วเหลืออีก3 free spin มา ขอหนักๆขอหนักๆมาแล้ว ซูชิแถว3ซูชิแถว3ต้องมาแล้วอย่างนี้ โอ้โหไม่มา ไหลไปไหลไป ไหลไปอีก โอ้ mega win แล้วนะครับตอนนี้ ไหลไปอีกไหลไปอีก ยาวยาวยาวๆบอกเลยยาวๆ super mega win ไปไหลไปอีกไหลไปอีก โอ้โห สะใจจริงๆ รอบสุดท้ายขอหนักๆอีกรอบสุดท้าย โอ้โหเป็นไง ได้อย่างใจ10แถวหนึ่งโอ้โหไม่มา เป็นไงครับรอบนี้ โอ้โหกำไรเห็นเห็นครับผม เป็นไง เราเอาทุนมาแค่ 3,000 นะครับตอนนี้เราบวกไปแล้ว 2,200 บาท
Wow.
ซื้อ free spin แค่2รอบครับ แค่นี้ผมพอใจละ เราบวกมาเกือบเท่าตัวแล้วครับเนี่ยแค่นี้เราก็มีตังค์ใช้ละ 2,200 เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ สำหรับผมว่าผมพอใจละ เดี๋ยวใครสนใจผมเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้
Okay.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ